อ่านี่ครับแฟนรายการอยากให้ลอง Lean Dean นะนี่จัดมาให้แล้วนี่คือ Lean Dean นะครับตัวนี้เป็นผ้าริมนะเป็น Orange Selvage นะครับเนี่ยสังเกตดูนะว่า Lean Dean เนี่ยนะครับทรงของเขาเนี่ยมันจะเป็นทรงอยู่ในตระกูล slim เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับ Solid Oily เนี่ยตัวนี้จะเป็นลำดับที่ slim กว่า Solid Oily นิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นผ้าญี่ปุ่นริมของเขานี่ครับปกติแล้ว Nudie เขาเนี่ยจะเป็นริมส้มสวยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็การจบกระเป๋าจบอะไรของเขานี่ก็สวยงามตามสไตล์ของ Nudie นะครับทรงนี้ไม่เคยลองมาก่อนเหมือนกันนะเออตรงนี้โชว์เป็น ริมแบบนี้สีส้มๆอย่างนี้นะครับแล้วก็รูดออกมาเราเจอซิปแบบนี้นะครับกระดุมเงินนะนี่มาเดี๋ยวลองดูกันเอวสามสามดูว่าจะใส่ได้ไหม อันนี้นะครับก็สังเกตดูว่ามันจะ slim กว่า Solid Oily นิดหนึ่งนะมันก็จะค่อนข้างที่จะรัดต้นขาค่อนข้างเยอะนะใส่ไปก็คิดถึง Thin Fin เหมือนกันนะครับรูปทรงของมันก็ถือว่าสวยมากนะครับตรงระยะกระเป๋าตรงนี้ก็ไม่เหมือน Thin Fin นะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะรูดลงไปแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทรงเขาดีแล้วก็สวยมากๆ